ช่างซ่อมผ้า จะมาแทรกเอวกางเกงในยีนนะคะ เป็นแทรกตัว V สามเหลี่ยมนะคะ ก็เราก็จะ ดูว่าลูกค้าต้องการแทรกเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้แทรก2นิ้ว 2นิ้วก็เป็นข้างละนิ้วนะคะ เราก็เลาะออกนะคะ เลาะออกมา เลาะให้ลึกลงไปหน่อยนะคะ แล้วเราก็ เย็บย้ำไว้ เราเย็บย้ำไว้1ตะเข็บก่อนนะคะ พอเราเย็บได้1ตะเข็บนะคะ เราจะเลาะได้โค้งเนี่ยให้เลยไป แล้วเราย้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยให้เลยไปอ้าแบบนี้นะคะ เราก็มาเช็คอีกข้างนึงนะคะ เช็คอีกข้างนึงจับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ดูว่ารอยอีกข้างแรกอะเราเย็บแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็มาใช้ช็อคนะคะ ขีด ข้างที่เราต้องการจะเย็บอีกชิ้นหนึ่งนะ พอเราได้แล้วเราก็เย็บนะคะ เราก็เย็บเหมือนเดิม คือ เย็บให้ลงเส้น ได้เลาะเดิมได้เย็บเดิมที่เราเลาะออกจากตัวกางเกงนะคะ เราย้ำไว้ เราต้องดูนะคะว่าลูกค้าจะแทรกใหญ่แค่ไหน ถ้าแทรกเอวเยอะ เราต้องไล่ลงมาลึกหน่อยนะคะ ถ้าแทรกน้อยนะคะ ไม่ต้องไล่ลงมาลึกมาก ต้องดูว่าลูกค้า สะโพก หลวมไหมอันนี้นะคะ แล้วก็เลาะก้นไว้ให้ยาวๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาผ้ามาเพื่อจะแทรกนะคะ หาเศษผ้ายีนมาสีใกล้เคียงนะคะ เอาแบบมันไม่เหมือนหรอก เพราะว่าคนละครั้งนะคะต้องแจ้งลูกค้าด้วยว่าเราไม่สามารถที่จะ หาให้เหมือนได้แค่ใกล้เคียงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดออกมานะคะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก่อน ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ ความยาว ความยาวให้เกินความต้องการของเรานะคะแล้วเราก็ทำเป็นตัว V ไว้นะคะ ขีดล่างบนเท่ากัน ถ้าสมมุติเราต้องการแทรก2นิ้วรอบตัว2นิ้วตรงนี้ต้องใหญ่1นิ้วนะคะ ตรงข้างล่างนี่ V ลงไปเล็กๆไม่ต้องวัดนะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้ เพื่อเย็บข้างละ1เซน ถึงครึ่งนิ้วแล้วแต่ชอบ พอเราได้มาแล้วเราเอาไปเย็บนะคะ ถ้าวิธีของเราเราจะเอาทางด้านมี ไว้ที่ ตีนผีจักรนะคะแล้วเราก็หยิบตัวกางเกงมานะคะเปิดตะเข็บที่เราเลาะเลยไปนี่นะคะสิ่งที่เราต้องการคืออยู่ตรงนี้ตรงนี้คือเปิดให้เลยไปนะคะเราก็เอามาคว่ำ ลงอย่างนี้นะคะนี่ด้านถูกนะคะคว่ำลง แล้วเราก็เย็บให้เลยนะคะให้เลยรอยที่เราย้ำไว้ เย็บเฉียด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 เส้นที่เราย้ำไว้นะ เราก็เย็บลงมาเส้นเดิมเส้นเดิมที่เราเลาะ ตัวนี้เราไม่ได้เลาะแม็ก หมุดแม็กออกนะคะเราก็เอาไว้เหมือนเดิม เพราะว่ามันสามารถหลบได้นะ ได้ข้างหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จับอีกชิ้นหนึ่งนะคะอีกชิ้นหนึ่งมาเลยขึ้นมาเลยนะ ถามว่าทำไมเราไม่เย็บจากข้างบนลงไปตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ เราจะคำนวณไอ้ตัว V ตรงนี้ไม่ถูกนะคะถ้าตัวเราเองนะคะ แล้วเราก็เย็บลงมาตรงเส้นที่เรา ขีดไว้เมื่อกี้ที่เราต้องการนะคะ ตะเข็บตรงนี้ยังแบะอยู่นะคะเนี่ยท้ายมันเนี่ยยังแบะอยู่เราก็เย็บมาเฉียวเส้นเลยนะคะเฉียวเส้นเดิมที่ เรา อะไรอะที่เราแบะไว้อะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ย นะคะตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะยีนมันไม่หลุดอยู่แล้วแต่ว่ารอยย้ำรอยอยู่ตรงนี้มันอยู่ไกลกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างนอกนะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาไปโค้งนะคะ ไปโค้งสองข้าง เราทำสองข้างให้เท่ากันก่อน เสร็จแล้วเราเอามาโค้งนะคะ เราเอามาโค้งเราจะเริ่มจากตะเข็บใดจะตะเข็บหนึ่งก่อนนะคะ โค้งแค่ตรงที่เรา โค้งตรงที่เรา เย็บนะคะ ยังไม่ต้องโค้งเลยไป ตัวนี้มันยังมีหมุดอยู่เนี่ย เวลาโค้งเนี่ยนะ ไอ้หมุดเนี่ยมันจะปัดตีนผีโค้งนิดนึง เรายังโค้งไม่สุดเห็นไหมคะ พออีกข้างหนึ่ง เราจะโค้งจนสุดตะเข็บนะคะ อีกข้างหนึ่งเราจะโค้งสุดมาที่ตะเข็บยาวของตัวกางเกงเลย พอตะเข็บที่สองนะคะ เราจะโค้ง เป็นแนวลงมาเลยนะคะ เป็นแนวลงมาเลย ให้มันกลืนกับตะเข็บเดิมนะคะ เนี่ยเขาก็จะกลืนกันแบบนี้นะคะ เนี่ย อันเมื่อกี้เอาข้างเมื่อกี้เอาจากโค้งเข้าผิด มันก็จะโค้งยากนะคะ ถ้าเรา เอาเข้าผิดจังหวะ เข้าผิดด้านเนี่ย มันก็โค้งยาก มันก็จักก็เดินยากนะคะ พอโพงได้แล้วนะคะ เราจะมาคิ้วนะคะ เราจะมาคิ้วด้านที่เป็นชิ้นหลัง คิ้วไว้เหมือนเดิมตอนที่เรา เลาะออกนะคะ คิ้วทางด้านชิ้นหลังนะคะ จับตะเข็บให้พลิกไปทางชิ้นหลัง จับตะเข็บโค้งนะคะ ปัดไปทางชิ้นหลังแล้วเราก็คิ้ว เราใช้เข็มเบอร์ 11 นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ใช้เย็บผ้า บางผ้าทั่วไปอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนเข็มเลยนะ ถ้าหักก็เปลี่ยน ถ้าไม่หักก็ไม่ต้องเปลี่ยน ก็จะคิ้วประมาณนี้นะคะ เนี่ย ก็จะคิ้วประมาณนี้นะ ทำสองข้างให้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านในเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตะเข็บเขาก็จะมารวมกันเป็นแผงเดียว เป็นแผงเดียวแบบนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะเนียนไปกับตะเข็บเดิมนะคะ พอเราเย็บคิ้วเสร็จแล้วเรามาเช็คขอบนะคะ เราจะต้องตัดขอบ เช็คขอบอย่างนี้นะคะ จับให้เท่าอย่างนี้แล้วก็ตัดกึ่งกลางเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต่อ กลางหลัง ถ้ามันมีป้ายเราก็ต่อกลางตรงป้ายนะคะ นี่ไม่มีเราก็ต่อกลางหลัง ตัดแล้วนะคะ เสร็จแล้วพอตัดแล้วเราก็เช็คดูว่าเราจะต้องต่อผ้าที่ขอบเท่าไหร่นะคะ ก็เช็คมาจับมาแบบนี้นะคะ จับมา ขีดไว้นะคะ ขีดที่ขอบด้วย ขีดที่ตัวกางเกงด้วย เสร็จแล้วเราก็จะมาดูซิว่าเราต้องต่อผ้าเท่าไหร่นะคะ จากรอยชอล์กที่เราขีดไว้นะคะ 3 นิ้วครึ่งนะคะ พอเรารู้แล้วว่าต้องแทรก 3 นิ้วครึ่ง เราก็หาผ้าคือผ้าชิ้นเดียวกันกับที่เราแทรก ตะเข็บด้านข้างนะคะ แล้วเราก็มา เอามาวางต่อขอบนะคะ เส้นที่1นะคะ เราวางแล้วเราเย็บไปเลย ชิ้นแรกเรายังไม่ต้องวัดนะคะ ถ้าเรามัวมานั่งวัดเนี่ยมันอาจจะ ทำให้ยากอะ่ะ พอเราได้หนึ่งเส้นที่ต่อแล้วนะคะ เราก็มาวัด ว่าเราเมื่อกี้เราต้องต่อขอบ3 นิ้วครึ่ง เราก็มาขีดไว้นะคะ ขีดไว้ แล้วก็เอาขอบอีกด้านหนึ่งมาต่อเลย ต่อให้มันเป็นวงกลม ถ้าต่อผิดก็เลาะใหม่นะ ส่วนมากช่างจะชอบต่อผิดอยู่เรื่อย จับขอบเปิดออกให้หมดนะคะ เปิดออกให้หมด ขอบที่เขาพับไว้อะเราจับเปิดออกให้หมด เปิดยังไง เปิดยังไง เปิดออกที่เขาพับมาที่เขาแบบต้องห่อตะเข็บอะเราเปิดออกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดไว้เผื่อใหญ่ได้นิดหน่อยเผื่อเราทำขอบไม่พอเราก็จะ ใช้ได้ พอเสร็จแล้วเราจะมาจับขอบ เช็คดูก่อนว่าเราต่อถูกไหมนะ อันนี้ต่อผิดนะคะ เดี๋ยวต่อไหมถูก ต่อไหมถูกแล้วนะคะ พอต่อไหมถูกแล้วจับดูมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต่อทุกครั้งก็เกือบจะผิดทุกครั้งนะคะ ช่าง ต่อบ่อยทำบ่อยมากนะ แทรกกางเกงเนี่ย แต่ว่า ก็จะผิดอยู่บ่อยๆนะคะ พอเสร็จแล้วเราจับนะคะ จับมาแต่งขอบเราที่เราต่อไว้เนี่ยนะ เราก็พับนะคะ พับผ้า ที่เราเผื่อไว้เนี่ย ที่มันเผื่อเหมือนตัวอย่างเนี่ย เหมือนตัวอย่างขอบเนี่ยนะ พับ ทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้วก็หาค้อนหาอะไรก็ได้มาตอกนะคะ ตอกรอยต่อที่เรา ต่อไว้ให้มันแบนให้มันเรียบนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเข้าขอบ พอเราทุบเรียบร้อยนะคะ เราเข้านะคะ เข้าขอบ เราเอาขอบ เดิมเรามาวางแบบนี้เลยนะคะ เราก็เย็บไปเลยนะคะ ขอบนี้นะคะ มันจะอมนะคะกางเกงยีนนะคะ มันจะอม ของเก่าเขาก็อมมานะคะ เราก็จะอม การอม ทำไมเราไม่เนานะคะ เพราะว่า ยีนเนี่ยเขาจะรีดพับมาแบบว่าสูงต่ำไม่เท่ากันอยู่แล้ว พอเรา จับ เนี่ย เราก็ใช้มือเราสัมผัสนะคะ ล่างบนแล้วเราก็เย็บรอยเดิมที่เราเลาะเส้นได้ออกนะคะ ถ้ามันถีบเอากระดาษมาวางนะคะ เอากระดาษมาวาง ไม่ให้ผ้ายีนเนี่ยมันถีบออกไม่ ถีบแล้วมันจะบิดนะคะ มันจะบิด ถ้าเราป้องกันด้วยการเอา กระดาษเนี่ยมาเนี่ย มันก็จะเป็นน้อยลงนะคะ วิธีการแก้ปัญหา ตีนผีจากถีบผ้า ค่อยๆเปิดนะคะ ค่อยๆเปิดทำไปนะ เราก็ อมมานะคะ แล้วเราก็เช็คดูเนี่ย ที่เราต่อไว้เนี่ยนะ มันอมกันได้ไหมนะคะ เนี่ย มันก็จะ มีปัญหาที่ว่าไม่พอเนี่ยน้อยนะคะ ถ้าหากว่าเช็คตามที่ช่างบอก ตรงขอบเอวนะคะ เราดึงผ้า ให้รอยที่เราเลาะออกอ่ะ ให้มันอมกันรอยเดิมอ่ะนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เห็นผ้าที่ฟอกไม่เท่ากัน ถึงตะเข็บหนาๆเราก็หมุนนิดนึง เพราะว่าเราใช้เข็มเล็ก แล้วก็จักเรา ปรับได้บางไว้ ไอ้ผ้าบางไว้นะ มันก็จะทำให้ มาเดินผ้าหนาเนี่ย ยากนิดนึงนะคะ ถ้าจักปรับไว้แล้วก็ไม่ต้องหมุนเย็บไปเลย กระดาษที่เอามาลองเป็นกระดาษอะไรก็ได้แข็งๆนะคะ ถ้าบางก็พับให้มันหนาๆ หรือว่าจะเป็นกระดาษทรายก็ได้นะคะ กระดาษทรายที่ใช้ขัดไม้ ขัดเหล็กไม่ได้นะ เดี๋ยวผ้าจะดำนะคะ ไอ้ส่วนที่เป็นหูนะคะ ส่วนที่เป็นหู เราจับยัดไปอย่างนี้นะคะ ที่เราเลาะออกเพราะว่ากางเกงบางตัวหูมันจะ ไม่ได้ย้ำเฉยๆนะ มันจะสอดเข้าไปที่ขอบด้วย บางทีเราก็ลืม เราชอบลืมมากเลย มัน ไม่ได้ย้ำกับตัวกางเกงไว้ไง เนี่ย มือใหม่ดูแล้วนะคะ ดูแล้วถ้ามันไม่ยากก็เอาไปทำนะคะ เราเริ่มแรกด้วยการทำใส่เองก็ได้ ทำให้ญาติพี่น้องหรืออะไรก็ได้ลองดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปรับงานลูกค้า พอเรามั่นใจแบบทำของตัวเองใส่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ย เราค่อยไปรับงานลูกค้าก็ได้นะคะ ที่มาบอกเพราะว่าอยากให้ มีงานกัน อยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้มีงานซ่อมผ้านะคะ ถ้าหากว่าเรามีจักรเย็บผ้าเป็นอะไรเงี้ย 5 บาท 10 บาทก็เป็นเงินแล้วค่ะ ก็อยู่ได้ต่างจังหวัดอ่ะ บ้านไม่ต้องเช่าเนาะ ข้าวก็บางคนก็ทำนาเองอะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เย็บหูเนี่ยกลับไปเหมือนเดิมนะคะ พับมาอย่างนี้ พับมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ย้ำให้เขาเหมือนเดิม เพื่อนบางคนอาจจะคิดว่าไหมเข็มเบอร์ 11 เย็บยีนได้นะคะ เย็บได้นะคะ แต่ว่าเวลาถึงตรงที่ส่วนหนาๆน่ะ ก็ช่วยเขาหน่อย เราเคยลองใช้เข็มใหญ่เข็มหนา มันจะแบบได้ขาดนะ การเสียดสีอ่ะมันจะร้อนเลยจับเข็มดูมันจะร้อนแล้วมันก็จะได้ขาด เราก็เลยไม่ใช้ ใช้ เข็มเล็กที่มันมีความแหลมคมมากกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นการสังเกตส่วนตัว แต่ว่าถ้าเราถามช่างเย็บผ้ายีนใช้เข็มเบอร์อะไรเขาก็จะบอกเบอร์ 14 16 18 อะไรเงี้ย แต่เราลองใช้ดูแล้วมันขาด แต่ใช้เข็มเล็กอ่ะ มันจะเย็บได้ดีกว่านะคะ ก็เลยเชื่อตัวเองมากกว่านะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แผลก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างนอก ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย ข้างในก็จะประมาณนี้ ก็จะแบบนี้นะคะ แต่ยีนตัวนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนซิปด้วย หัวซิปไม่มีเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีการขยายเอวกางเกงยีนออกนะคะ ของซ่อมผ้าช่างซ่อมผ้านะคะ ก็คิดตัวละ80 บาท ถ้าเป็นเปลี่ยนซิปด้วยก็100 กว่าบาทนะคะ ก็ซิปก็60เราคิดเป็นจุดๆนะคะ ไปละจ้า